ที่ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะเต็นท์หรือเก้าอี้ต่างๆอาจจะเป็นญาติบริวารต่างๆก็ได้ไปเอามาจากวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง อันนี้ก็เป็นความอนุเคราะห์เป็นความร่วมใจร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือ ของคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบคุณพระเถรานุเถระ ทุกรูปและก็ขอเจริญพรความเจริญใจญาติโยมแต่ว่า ถ้ามีเสียงประการใด ผิดพลาดไปก็ขอ โอกาส ขอ ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ โยมท่านใด ที่มีความประสงค์จะมากราบเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ก็ขอเชิญเจริญพรนะโยมนะ ก็ส่วนใหญ่ก็มีความคุ้นเคยกับหลวงพ่อ เป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่เดินนำเลยนะ ให้ทำอย่างไร เจ้าหน้าที่ก็ ดู พา
กราบขอบพระคุณท่านพระครูสิริอรรถรสนะครับ เจ้าคณะอำเภอเนินสง่า ก็ถือว่าท่านเป็นเจ้าภาพหลักนะ เพราะว่าเมื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าถึงการมรณภาพ นะครับผู้ที่จะอุปถัมภ์อุปถากดูแลในเรื่องการจัดงาน โดยเฉพาะหลวงพ่อนี่เป็นพระผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์อุปถากในการจัดงานก็จะเป็นคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ จัดงานมาด้วยร่วมความสำเร็จมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่วันที่พระเดชหลวงพ่อถึงการมรณภาพจนไปถึงวันนี้ ก็โดยคณะสงฆ์อำเภอเนินสง่า นะครับท่านพระครูสิริอรรถรส อำเภอเนินสง่านะครับคณะสัต